อ่านปากของฉันนะ ว่าไขมัน จริงๆ แล้วไขมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ และไขมันเป็นเรื่องที่เราควรต้องจัดการนะครับ คือผมเป็นคนที่รักสุขภาพมากครับ ต้องการที่จะมี healthy lifestyle นะครับ นอกจากดนตรีแล้วนะครับ ผมจะหมดเวลาไปกับการวิ่งเล่นบาสเตะบอลนะครับ
โดน
โดน
โดน ยอมแล้ว
และที่สำคัญนะครับ ผมก็ค่อนข้างควบคุมอาหารที่กินด้วยค่อนข้างเลือกเลย เพราะว่าอ่ะเราหลีกเลี่ยงของมันของทอดของอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าผมก็มีปัญหาคอเลสเตอรอลสูงครับ ตั้งใจควบคุมการกินแล้วตั้งใจออกกำลังกายแล้วนะครับ แต่รู้ไหมครับพอไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ผลคอเลสเตอรอลของผมนะครับสูงที่สุดในบ้านเหมือนเดิมเลยครับ
สูงที่สุดในบ้านเหมือนเดิมเลยครับ
มัน อึ้งไหมครับ ผมก็อึ้งครับ ผมก็ต้องไปศึกษาว่าทำไมอ่ะรู้สึกว่าเราดูแลตัวเองเข้มงวดแล้วนะทำไมยังสูงอยู่อ่ะ ผมเลยไปค้นพบครับว่าจริงๆแล้วนะครับ ร่างกายของเรานะครับผลิตคอเลสเตอรอลเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากอาหารที่เรากิน แสดงว่าถึงแม้คุณจะใช้ healthy lifestyle ขนาดไหนนะครับ ก็ยังช่วยไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นนะครับแค่ไลฟ์สไตล์ของเราไม่พอนะครับ เราก็ต้องหาตัวช่วยครับ อย่างเช่น Cholestic เอ็ม เอ็กซ์ นี่นะครับ ซึ่งมีส่วนผสมของ Red Yeast Rice นะครับ ทานเสริมด้วยกับ Healthy Lifestyle ที่คุณทำอยู่แล้วนะครับ จะช่วยทำงานกันได้ดีขึ้นครับผม แถมนะครับ Red Yeast Rice ที่อยู่ใน Cholestic เอ็ม เอ็กซ์ นี่นะครับ มาจากธรรมชาติครับ ฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยเรื่องสารเคมีตกค้างครับ แต่คุณไม่ต้องเชื่อผมทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อยากให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ ออกกำลังกายดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญควบคุมอาหาร และมีตัวช่วยนะครับ อย่าง Cholestic เอ็ม เอ็กซ์ นี่นะครับ ลองดูด้วยตัวเองครับ แล้วได้ผลยังไงมาบอกผมบ้างนะครับ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ